สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับจะมา แนะนำนะครับ การเปลี่ยนหม้อน้ำรถนะครับ รถของผมเป็น รถ Toyota altis นะครับปี 2010 นั่นเองนะครับก็ ไปถามที่ร้านมานะครับที่ร้านบอกว่าเปลี่ยนหม้อน้ำประมาณ 4,500 นะครับผมยังไม่รวมค่าแรงแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมก็ รู้สึกว่ามันราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับก็เลยเลือกที่จะ ไปซื้อหม้อน้ำมานะครับแล้วก็มาให้ ช่างเปลี่ยนเอานะครับ ก็เลยเลือกดูนะครับ เลือกที่จะซื้อของ Lazada หรือ Shopee นะครับก็เข้าไปดูนะครับข้อมูลก็ได้มาจาก Shopee นะครับก็ เกือบ 2,000 บาทนะครับลูกหนึ่งนะครับก็ เป็นยี่ห้อ Denso นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับเป็นยี่ห้อ Denso นะครับ นี่ครับยังไม่ได้แกะเลยครับมาใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เราจะให้ช่างบอยนะครับ แกะกล่องมาดูนะครับ <laughs> ซีนมา
ผมใช้พวกนี้
หัวท้าย
ใช้ยี่ห้อนี้มันจะโอเค
ง่ายจริงๆ โอเคครับ นี่ครับเดนโซ่นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปลี่ยนหม้อน้ำรถaltisนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ถอดหม้อน้ำกันครับ โดยช่างบอย นี่นะครับ หม้อน้ำนะครับหมดอายุแล้วครับ สนิมเคลอะกรังมาก นี่นะครับ สนิมเข้ามาที่หม้อพักน้ำนะครับ พัดลมไม่เกี่ยวนะพัดลมใช้ได้ก็คือไม่มีปัญหา เปลี่ยนในหม้อน้ำใช่ไหม
ครับ พัดลมหมุนเลย มันร้อนอยู่
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เพิ่งมาใหม่ๆเลยครับเครื่องยังร้อน
เป่งอยู่เลย
<laughs> นี่นะครับรถaltis ปี 2010 นะครับ คราบสนิมนะครับนี่ ตอนแรกเราจะทำการล้างนะครับแต่ดูจากสภาพแล้ว น่าจะเปลี่ยนเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะถอดพัดลมออกก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับถอดไปแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ ช่างบอยกำลังประกอบพัดลมเข้ากับหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ประกอบใส่ ในรถนะครับ ประกอบหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ เอาให้เต็มเลยนะครับ แนะนำเป็น
ไปเอานี่ไปล้างก่อนล้างครับ
น้ำดื่มนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำประปานะครับ เพราะว่ามันจะมีตะกอนนะครับ จะไปเกาะกับเครื่องได้ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ
น้ำประปามีคลอรีนเนี่ย
พอโดนความร้อนก็จะเป็นตะกอนเกาะได้
เต็ม เนี่ยเต็มเลย มันอยู่ในวาล์วน้ำด้วยนะพี่
ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำเต็ม จนไม่มีฟองอากาศข้างในนะครับ เรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ โอเค นี่ครับเราลองเปิดแอร์ดูนะครับก็พัดลมก็ติดหมุนดีนะครับ ปกติ ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับว่า ความร้อนมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ถอด หม้อพักน้ำนะครับมาล้างเรียบร้อยนะครับก็ สะอาดขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหม้อน้ำของรถของผมนะครับก็ ไปเทสนะครับแล้วก็ไปลองขับมาดูแล้วนะครับก็สักประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ความร้อนก็ปกติสนิมก็ไม่มีแล้วนะครับก็ เดี๋ยวต้องขับอีกสัก 2-3 วันนะครับดูว่าความร้อนมันจะปกติเหมือนเดิมไหมนะครับถ้าปกติก็ถือว่า ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนหม้อน้ำในครั้งนี้ อ่ะฮะก็ เหมือนเป็นตัวเลือกนะครับว่าสมมุติว่าใครที่อยากจะประหยัดนะครับผมก็ หาซื้ออะไหล่หรือว่าอุปกรณ์รถนะครับแล้วก็หาช่างนะครับที่ใกล้บ้านก็ได้นะครับหรือว่าช่างที่รู้จักกันนะครับให้เขาเปลี่ยนก็คือ ค่าแรงก็อาจจะครั้งละ 300-500 บาทก็แล้วแต่เคสนะครับว่างานใหญ่งานเล็กขนาดไหนนะครับก็คุยกับช่างเอาเองนะครับว่า จะราคาเท่าไหร่นะครับให้มันเหมาะสมกับ ที่เราทำในเคสนั้นนะครับก็ จะช่วย ประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนะครับอย่างที่ผมถามมาในการจะเปลี่ยนหม้อน้ำในครั้งนี้นะครับเป็นอู่นะครับอู่แอร์อู่ service ที่ทำเครื่องยนต์ ที่ทำหม้อน้ำนะครับ เขาก็จะชาร์จนิดนึงผมว่า เขาชาร์จค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็ ที่ผมถามมาก็ประมาณ 4,000 5,000 นะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวแต่ถ้าเราไปซื้อ หาซื้ออะไหล่นะครับแล้วก็หาช่างที่รู้จักกันนะครับเปลี่ยนก็ ประหยัดไปได้เกือบครึ่งนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะหา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นประโยชน์กับทุกคนเนี่ยก็จะหามาฝาก อีกนะครับผมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่างบอยนะครับ ช่างที่ผมมาทำประจำนะครับ ก็ เขาก็จะมีนะครับ service หลายอย่างมาก เช่นล้างท่อ ID นะครับ ล้างหัวฉีด ฟอกพัดเกียร์นะครับ แล้วก็มีพวกเบรกพวกคลัตช์ช่วงล่าง ก็ทำได้นะครับ ล้างปีกผีเสื้อ โอ้โห เยอะแยะเลย ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อช่างบอยได้เลยครับ ขอบคุณครับ